อีกหนทางหนึ่งนะคะ ที่จะช่วยให้เราเดินทางใน Osaka ได้อย่างง่ายดายนั่นก็คือนี่ค่ะการใช้บัตร
อะไรคะ
Osaka Amazing Pass ในนี่เลยนี่เราซื้อมาแบบ
อ๋อโอเคค่ะ
สอง วันนะคะ
โอเคค่ะ
ส่วนแบบว่าสิทธิพิเศษมันใช้อะไรได้บ้างก็คือสามารถใช้ได้ทั้งระบบรถไฟใต้ดิน subway แล้วก็รถบัสต่างๆในเมืองเรียกว่า
อ่า
unlimit เลยค่ะ จะขึ้นจะลงหรือขึ้นจะลงได้ก็คือ
ใช่แล้วก็เที่ยวได้ด้วยไหมคะ เออได้สามสิบแปดที่มั้งอืม
สามารถ สามสิบแปดที่เลย แล้วก็ที่สำคัญคือยังเป็นส่วนลดร้านค้าร้านอาหารในเมืองแบบรอบเมืองดูจาก guidebook เล่มนี้ได้เลยค่ะ
อ๋อดูจากดูจาก อ่ะ อ๋อได้เลยค่ะ
มีบอกไว้หมดแล้ว
จองจาก Klook ได้เหมือนกันใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ง่ายๆ คลิกเดียวจบค่ะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวขอดูก่อนนะว่าเดี๋ยวเราจะไปตะลุยกินอะไรกันบ้าง อ่าสำหรับบางสถานที่นะคะที่ Amazing Pass นี้ไม่สามารถใช้ร่วมได้นะคะอย่างเช่นไทยูกลางใช่เราก็สามารถเอาคูปองโทคุอันนี้เป็นส่วนลดได้เหมือนกัน
เช่นไทยูกังเนาะอ่าเรียบ โอเคค่ะ
ดีจังเลยอ่ะ อยู่กันที่หน้าพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ที่เมืองโอซาก้า
อ๋อ
แล้วค่ะ
โอเคค่ะอ่ะ
เดี๋ยวบอกก่อนวันนี้เราไม่ต้องซื้อตั๋วเข้าไปนะ เพราะว่าเรามีบัตรโอซาก้าอะไรพัดพานะป๊าป๊า
อืม <laughs> Amazing Pass ค่ะ
เอออเม
นี่นี่อ่ะอ่ะอ่ะโชว์โชว์โชว์อย่างนี้ค่ะ
นี่บัตรโอซาก้า
อ่า
Amazing Pass นะคะ
เออก็ถือเป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะเที่ยวเมืองนี้ได้อย่างคุ้มค่านะคะ
ใช่ แล้วคือมันคุ้มมากจริงๆ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ มันสามารถแบบขึ้นรถลงรถไฟใต้ดินรถเมล์บ้าบออะไรเงี้ยเยอะมากเลยค่ะ
อ๋อไม่จำกัดค่ะ
คือทั้งเอกชนทั้งของรัฐบาลนะ
ไม่จะ
ก็ฟรีหมดเลยแล้วก็แถมเที่ยวได้สถานที่ท่องเที่ยว สามสิบแปด แห่งแน่
อ่าแถมไอ้ถ้าอันไหนไม่รวนก็เอาไปลดได้ด้วยนะบางบางที่นะคะอ่า
ใช่ค่ะใช้ที่โทบุโทบุโทบุนะคะ
โอเคค่ะ
แล้วก็อีกข้อดีหนึ่งก็คือมันจองง่ายผ่าน Klook นะคะไม่ว่าจะทั้งแอปพลิเคชันในมือถือหรือพิมพ์หรือจองจากในคอมพิวเตอร์นั่นแหละ
ครับ
แล้วก็แบบ
โอเคมารับที่สนามบินค่ะอืม
print voucher มามารับที่สนามบินโอซาก้าหรือที่สถานีนัมบะนะคะ เขาจะมีเคาน์เตอร์ให้แลก
โอเคอ่ะเดี๋ยวข้างในนี้นะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า
ใช่ว้าเนี่ยรวมในตั๋วนี้แล้วไปเลยดีกว่า
อ่า ไปเลยค่ะ ทางนี้เหรอคะใช่เหรอคะ ไม่ใช่ทางซ้ายเหรอ
ใน National Museum อ่ะ
<laughs> ก็ไม่ใช่ไงเราไป Science Museum มามาดิ
ไปเอา
<laughs> ไกด์นี่นำหลงตลอดนะใช่ไหมเกส
อ่าเอาตั๋วเนี่ยค่ะมาแลก
อันนี้มาแรกค่ะอ๋อ โอเค
English English thank you ได้มาแล้วค่ะเขาบอกว่าอันนี้เข้าได้เฉพาะตรงโซนที่เป็น
อ๋อได้มาแล้วค่ะอ่า เสียเงินเพิ่มไหมคะ
ไม่เสียค่ะ
โอเคค่ะไปเลยค่ะ
ค่าเข้าปกติก็คนละสามร้อยยี่สิบเยนเลยนะ
อ๋อ โอ
เออปะไปดีกว่า
้คุ้มมากค่ะไปเลยค่ะ ถ้าเคสลองดูเร็ว ลองเอามือจับดูสิฮะ โอ้โหมันตามนิ้วเคสเหรอตามโอ้โห
ใช่
ทำไมเด็กนิ่งขนาดนี้ไม่มีใครรับมุกปาเลย
ใครทำ
เจ็บไหมฮะเจ็บไหมครับกาย เจ็บเปล่า
มันไม่
ไม่เจ็บอันนี้มันลอยได้อะใครอะเคส
ลอยเหรอ หมุน
ลอยอยู่
ลอยเลยละหมุน
เอาหมุนเหรอทำไมไข่ถึงหมุนได้ ฮะ
ใช้แม่เหล็กหักวะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
เดี๋ยวจะเล่นมายากล
นี่นะฮะตอนนี้มันลอยได้นะฮะอันนี้อันนี้ปกตินะฮะอ่ามีเชือกธรรมดาครับมาม่าจะเสกก่อนเสกก่อนดิเสกก่อน
เอามาลุกกุย
เอออุ้ยเปี้ยง ยังไงฮะ เฮ้ยเฮ้ยนี่อย่างกับผีนะเฮ้ย เกสดูดิทำไมมันลอยอ่ะ
ให้นั่งทำดู
เอ้ยลองทำดูมั้งอ่ะเอาเอาเกสทำไม่ได้ไหมต้องไล่มนต์ก่อน เอาไม่ได้ไหมต่อไปมาม่าต้องไล่มนต์มา
โอ้มาลุกกุย
เปี้ยงเอา
เมื่อกี้ได้นิดนึง
นี่ค่ะ ขอเล่นก่อน
อ่ะก่อนเล่นก่อน
นี่เขาทดลองเรื่องแม่เหล็กค่ะ
ดูนะฮะ โอ้แม่เหล็กค่ะเหนือฮะไหนลองหมุนดูได้ไหมคะ หมุนโอ้โอ้ขยับได้โอ้ โอ้โหโอ้โหขยับเหรอ โอ้โหเต้นระบำเลยโอ
เพราะว่าข้าง้ในมีขั้วแม่เหล็กอยู่ไงเห็นปะ
ยเต้น อ๋อมันเลยเต้นระบำเลยเหรอคะอืม
มันก็เลยเต้นนะหุบ หุบหุบบานบานตามตามแรงแม่เหล็ก
อันไหนฮะโอ้อะไรฮะ
อันนี้เขาใช้ซีดีทำหมดเลย
โอ้สวยงามนะคะกาย
เขาใช้ซีดีทำ
ครับมาส่งให้เจ้เร็วเจ้รับอุ้ยชนอุ้ยทำไงอ่ะฮะโอ้โอ้ระวังแตกเอา
ต้องค่อยๆ
อ๋อค่อยๆส่งใช่ไหมฮะโอ้ชนกันเลยโอ้โห
จากน้ำเรียบๆนะ
เอ้ยอ๋อน้ำเรียบๆกลายเป็น เขาเรียกว่าแรงหนีศูนย์กลางค่ะเคยเรียนไหมคะฟิสิกส์
จำจำไม่ได้
อย่างนี้เหรอคะหมาม้าอย่างนี้ <laughs> ลอกแบบเดียวใช่ป่ะอันนี้จะหนักสุดส่วนอันนี้จะเบาลงไหมคะเกส
เบาลง
อ่าถ้ามีการทดส่วนกายเป็นไงฮะ
ดึงสบายเลย
อ่าไหนไหนเกสลองดึงหน่อยนะคะอ่า
จะขอลองยิงค่ะ
อ่าเป็นไง
เออ
โอ้ จริงๆแล้วยี่สิบโลเท่ากันนะฮะแต่ว่าถ้ามีการทดลองเป็นแบบนี้นะฮะมันก็
สี่ตัวก็จะทดแรงลงไปเรื่อยๆ
โอ้อย่างนี้นะป๊าป๊าต้อง ไปซื้อมาที่บ้านมายกตัวมาไม่ขึ้น
ไว้อุ้มหมามา
เหมือนไข่ดาวเลย
ไข่ดาวอันนี้จริงๆคือประตูกาแล็กซี่ค่ะ ลองตีมันสิตีลูกบอลดิ เฮ้ยมันมีออกมาออกมาออกมาเฮ้ยเฮ้ยอันไหนลูกจริงอันไหนลูกปลอมเนี่ยเกต
มีลูกสิง
เออ เออภาพจริงภาพเสมือนนะมาเกตอุ้ยอุ้ยมีมือลอยออกมาเฮ้ยเฮ้ย
นี่ป๊าป๊าตอนแรกหนูคิดว่ามันแค่นี้
เออมือมีมือมาแตะกันโอ้ยทะลุทะลุเอาหัว
อ้าว
โอ้โอ้เกตเพียบเลยค่ะแยกร่างได้ค่ะโอ้ โอ้โหเอาถอยออกมาถอยออกมา
นั่น
เอ้ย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 ยังคงจับมือกันอยู่นะอุ้ยเกตเพียบเลยโอ้โอ้ โอ้โห <laughs> ยกตัวนี้ซ้ายขวาเออลองหันหน้าคุยกันเองดิเออเออเออกี่คนเนี่ย เฮ้ยแยกร่างอันเนี้ยโอ้โห
คน
โอ้โอ้เอามืออย่าอยู่นิ่งเต้นไปเรื่อยๆเออเออเต้นไปเรื่อยๆมืออย่าอยู่นิ่งมืออย่าอยู่นิ่งเออเออเต้นไปเลยอ่าเต้นเต้น <laughs> เหมือนมีโชว์อะไรอยู่สักอย่างหนึ่งองศาค่ะเก้าสิบองศามีสี่ตัว
สนุกเลยอ่ะ
เออสี่ตัวก็จะมันนะเออดูเท่ดีเออเออเออยี่สิบองศาจะมีสามคนนะคะ
นี่
เออไหนตัวไหนตัวจริงเนี่ยไหนเพลงที่มีงูดิ โอ้โหโอ้โห มันใหญ่เลยมันใหญ่เลย
ต่อ แค่นี้นะหนูจะทำให้กลายเป็นแท่งเดียว
ดินสอที่นี่ทำ โอ้ทำอย่างนี้เหรอโอ้เป็นเป็น
แล้วก็อันนี้
ประกอบได้ครับ ลองตะโกนเข้าไปสิคะ
เฮ้ย
เอ้ย
เอ้ยเอ้ย มีปัญหาอะไร
อ่าเอามามาประกบแดงสิคะอ่าตอนนี้คนเป็นไงคะกดไฟคนข้ามได้แล้วค่ะ โอ้อย่างนี้นี่เองไม่เป็นเมียจราจรนะคะถึงจะเป็นไปได้
เหนื่อย
เหนื่อยสนุกไหมคะ
สนุก
ชอบอะไรอ่ะ
ชอบอันนี้
ชอบอันนี้เหรออ๋อกายกายสนุกไหมกาย กาย
สนุก
สนุกเหรอชอบไหมครับ
ชอบ
ชอบเนาะถ้าใครมาใครมาที่ Osaka ชวนเพื่อนๆมาไหม มาเหรอครับโอเคอ่ะวันนี้ bye bye ก่อนดีกว่าค่ะ bye bye
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย